ในแง่ของคุณสมบัติก็ต้องถือว่า
ครับ
จะหาใครเหมาะสมกว่านี้
อืม
ก็คงจะ หายากแล้วแหละ
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคุณปรัธนาเองเนี่ย
อืม
ก็ได้ทำงานใกล้ชิดกับทาง ซี อี โอ สมชัย
ครับ
มาโดยตลอด
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบุคลากรนะฮะคนสำคัญ
อืม
มากๆนะฮะถึงมากที่สุดคนหนึ่งของ Advance นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีผู้บริหารคนอื่นๆที่ก็ต้องบอกว่ามีความรู้ความสามารถแต่ก็จะเชี่ยวชาญ
อืม
นะฮะ ไปในด้านต่างๆนะฮะซึ่ง
อ่าใช่
Advance เองก็ต้องบอกว่าวันนี้ธุรกิจเนี่ยก็มีความครอบคลุมที่หลากหลาย
อือหือ
นะฮะในหลายๆมิติด้วยกัน
ครับ อ่า
นะฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมี
ครับ
อดีต ซี เอฟ โอ
อืม
ของ Advance ก็คือคุณทีศรีอมพรโรจน์
อ่าใช่
ที่ก็ถูกส่งไปเป็น ซี อี โอ ของธุรกิจบรอดแบนด์
อ่าใช่แล้วครับ
นะฮะ แล้ววันนี้คุณทีศรีอมพรโรจน์ก็กลับมาเป็น
อ่า ซี เอฟ โอ ของ Advance
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งใช่
นะฮะก็เรียกว่าธุรกิจก็มีการขยายฉะนั้นก็คงต้องวาง
อือหือ
นะฮะบุคลากรที่มีความเหมาะสมแล้วก็มีความสามารถนะฮะเฉพาะด้านเนี่ยเข้าไปดูแลในภาคส่วนต่างๆโดยชื่อโดยตำแหน่ง
อืม
ก็ต้องเรียกว่าเป็น ซี อี โอ ใหม่แต่เอาในข้อเท็จจริง
ครับ
ก็ต้องบอกว่าคุณปรัธนาเองก็อยู่หน้างาน
อืมได้ใช่หน้างาน
มาโดยตลอดฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตที่
อ่าครับ
เหมาะสมที่สุดนะฮะที่มารับไม้ต่อจากทางคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์